ด้วยนะครับพบกับขอบคุณ Channel อีกแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับ สงสัยว่าทำไมผมอยู่เกม สงสัยว่าทำไมผมพูดถึงแบบ รายการเป็น Channel นะครับ ผมจะเปลี่ยนมาแล้วเวลาเริ่มเกมทุกทีก็สวัสดีกันด้วยครับพบกับรายการขอบคุณ Channel อีกแล้วนะครับ อะไรประมาณนี้ครับ เรามาต่อกันเลยครับ อันนี้ก็เป็น part ที่10นะครับ ผมได้เล่นไปนิดนึงครับ ต่อจาก part ที่9ได้เล่นไปนิดนึงครับ ขออภัยกันด้วยที่ ไม่ให้ผู้ชมดูว่า อ้าวน้องเขาเนี่ย ผู้ชมดูว่า ไม่ได้สร้างนี้นะไม่ครับ อันนี้ก็จะสร้างได้นานมาก ไม่ได้อยากให้ท่านผู้ชมดูนะเฮ้ย อุ้ย ใกล้ตายใกล้ตายแล้ว ขอกิน เอาน้องหมูโทษ ไม่ให้คุณผู้ชมดู ว่า กว่าจะสร้างเสร็จ นานมากอุ๊ย อุ๊ย เกือบ ไม่ไหวครับ เอ้าหมูโตต่อบ้าน เฮ้ยหมู ออกไปแล้ว หมูออกไปแล้วกินอะไรดีกินเนื้อก็ได้ครับ โอ้ยเสียงน่ากลัวมาก กินเนื้อก่อนจะตายครับ ผมได้ทำรูปหน้าปกคลิปแล้วกับรูป ทำแล้วเรียบร้อย ก็เหลือรูปหน้าปกคลิปนะไอ้ผมกำลังเนี่ยหน้าปกคลิปอะตอนเริ่มต้นอะไรเงี้ยผมกำลังทำมาอยู่ ศึกษาอยู่ข้อมูลเยอะแยะ เก็บก่อน เฮ้ยคอได้ไง เฮ้ย เฮ้ยผู้ชมเข้าได้ไงครับ ใครรู้สาเหตุบอกผมทีนะ เข้ามาได้ไงอ่ะ โห อาจจะแหลกนิดนึงครับ ของทำได้เหรอ โหงงมากเลย บันไดก่อนครับ เฮ้ยเอาใคร ดีมากไก่น้อย อุ้ย โอ้ยเสียวมาก ผมก็ต่อเติมบ้านกันนิดนึง มันได้ไงมัน hardcore โหดู creeper โหอีเขียวอีเขียว โอ้อีเขียว โอ้อีเขียวอย่ามาอีเขียวครับ โอ้สร้างนี่เสร็จผมขอตัดคลิปก่อนนะ เอ้ย หมดพอดี พอดีครับ ปักไว้เลย อุ้ยอีเขียว โอ้ยเกือบครับ เกือบ โว้สำหรับวันนี้ ยังไม่ไปขอโทษด้วยผมยังไม่ไป ไม่ ยังเสร็จวันนี้ผมก็ไปเปลี่ยน skin มาด้วยแตก skin มา ให้มันดูดีขึ้นครับ เอาเก็บทำไมอ่ะ โอ้ skin มามันดูดีขึ้นครับ skin ที่ดูดี ผมจะให้ดู skin เป็นยังไง skin ไม่เหมือนใครใครเหมือนผมก็ขออภัยด้วย ถ้าผมเอาเหมือนใครก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ เขียวไปยังเขียวไปยัง โอ้ โอ้ยเขียวนู่น เขียวไปแล้วเร็วไปเร็ว โอ้ยแหลกแหลก ไปแล้วลงน้ำ เก็บนะครับ วางไปเลย เก็บ สำหรับวันนี้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ผมให้ดู skin นะครับ ดูครับ เห็นไหมเอาไม่ใส่แว่นเหรอก็ขออภัยด้วยไม่ใส่แว่น ไม่ใส่แว่นตอนแรกใส่แว่นกดผิด ขออภัยด้วยฮะผมเป็น skin แล้ววันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ